โอเคค่ะ ตอนนี้นะคะ พวกเรากำลังจะไปให้อาหารปลานะคะ แต่ว่าค่ะเจ้าถิ่นขาถ้าเราตัวอะไรให้อาหารปลาคะนี่ครับ
นี่ครับ
โอ้ งั้นไปทำบุญกันเลยค่ะ อุ้ยคุณผู้ชมคะตอนนี้ปลาเยอะมากเลยปลาเยอะมากเลย ดูสิ โอ้ยเรามาให้อาหารปลากันดีกว่า
ปลา
ทำไมไม่ค่อยตรง เริ่มจากอาหารนะคะอาหารกินค่ะ
พี่ครับ
ค่ะตอนนี้ค่ะคุณคุณคนที่มาคะเราจะมาร่วมทำบุญกับเราคือการให้อาหารปลาคะ
นะ
ขอหนมปังได้ไหม
มันไม่กินอ่ะ
พี่เต่าด้วย
เต่าน้อยขนมปังกินได้ไหมเนี่ย
โยนไปกระจายกระจาย โอเค
เต่า
นี่พี่ค่ะคุณผู้ชมค่ะ
เต่า
ดูสิคะคุณผู้ชมคุณผู้ชมปลาเยอะมากเลยตัวใหญ่มากด้วย
ปลากินบีบีป่ะ คุณมนทิมา
โอ้โห ดูนะคะเนี่ย ตัวใหญ่มาก
ตัวใหญ่มากแล้วปลากินบีบีป่ะคะ
ต่อไปเดี๋ยวเราไปดูทุกคนดูนะคะดูนกสิดูนกสิเยอะมากเลย
ปลา บนแคทวอล์ก
ใช่ค่ะ โอ้ที่นี่ปลาเยอะมากเลยนะคะคุณผู้ชมค่ะ
อร่อยแม่แป๊บนึงหนูถ่ายอยู่
ปลาเยอะมากเลย มาแล้วเหรอ
ยังไม่ได้กินข้าวทั้งวันแล้วเหรอ
นี่ เมื่อกี้ปลาตัวเล็กเต็มเลยดูดิ
ดูปลาตัวเล็กๆตรงนู้นน่ะ
ตรงเนี้ย
เฮ้ย
ตรงเนี้ยปลาเล็กเต็ม
อัน
เอาดำมาแล้ว ตอนนี้นะคะคุณผู้ชมคะตอนนี้พวกเราก็มาทำบุญกันเสร็จแล้ว โดยให้อาหารปลาและขนมปังนะคะ
ร้อนมาก
โอ้มากเลยค่ะทุกคนเลยสิคะ สวยมาก สวยมาก
เจ้าถิ่นของเราเจ้าถิ่นเจ้าถิ่นของเราอยู่ที่นี่มานานตัวขาวจั๊วเลย
สวยมาก
อยู่ทุกวันนี้ตัวขาวจั๊วเลย
ใช่ค่ะ ตอนนี้เดี๋ยวเราลองเดี๋ยวเรามาสัมภาษณ์น้องเขากันดีกว่า
แสงยูวี
โอเคปะคะ มา
ไม่โอเค ดำมากกว่าแน่นอน ตอนนี้นี่อยู่ในช่วงดำ
ค่ะนะคะพี่สัมภาษณ์หน่อย
ดำ
ตอนนี้ตัวเองอยู่โรงเรียนอะไร
วัดทองครับ
ระทองอายุเท่าไหร่แล้ว
สิบเอ็ด
หรอ แล้วแบบมาช่วยพ่อแม่ทำงานแบบนี้บ้างไหมเคยบ้างไหม
ถ่ายรูปกันดีกว่า พี่พร
ช่วยแม่ขายของ ที่แม่ขายของเหรออ๋อ
ได้แล้ว
เรารู้ประวัติอะไรเกี่ยวกับวัดบ้างหรือเปล่า
ขอเดิน
รู้ไหม แหม
ผมไม่ได้มาไม่ได้มา
ใช่ค่ะ เดี๋ยวคนมาดูทางภาพนี่ค่ะ สวยมากเลยตรงนี้ วิวสวยมากเลยค่ะที่นั่น โอ้โห ให้เป็นฉันนะคะ อยากจะโดดลงไปเล่นน้ำมากเลยค่ะ แต่เสียดายกลัวว่ายน้ำไม่เป็นนะคะ
ขยัน
ตอนนี้นะคะคุณผู้ชม นกเยอะมากเลยดูสิ
เราอย่างเดียวตาย
ทุกคน
ไม่เอาเขาได้เยอะแล้วคนไม่สี่สิบ
อยากจะบอกว่าให้คุณมายืนตรงนี้ คุณจะรู้สึกกลัวเพราะมันโหวงเวงมาก
หนูเจ็บตายไม่เอาไม่เอาไปน้องน้อยนะ นะขอบคุณนะคะแมวไปน้อง
บอกว่าที่นี่สวยมากเลยค่ะตามมาดู
ไม่เอา ไม่ตรงไม่พูด
เดี๋ยวเราจะใช้กล้องแบบ สามร้อยหกสิบ องศาเลยนะคะ คุณคุณนี่ค่ะ สวยงามมากค่ะ สวยงามมากนะคะ โอ้โห สวยจริงๆค่ะคุณผู้ชมคะตอนนี้นะคะ เราก็มีความสุขในการทำบุญมากนะคะ แต่ตอนนี้เวลาใกล้หมดแล้วค่ะ แต่ตอนนี้เราต้องขอเชิญ คุณเกวลี คุณออนิชา และคุณมนที่มาค่ะ ค่ะ อ่า แล้วกับน้อง
มนที่มา น้องๆ ชื่อน้องอะไรวานิลาใช่ปะ
ๆวานิลา
กับน้องดำ
น้องดาวมาค่ะยืนด้านหน้าเลยยืนด้านหน้า
เออมา ชื่อแตนอ้าว
เอาเหรอ เอาเร็วๆมาด้านหน้ามาด้านหน้า
วานิลามาจากไหนเนี่ย
ด้านหน้าเลยด้านหน้าเลย
ขอเชิญ
โอเคค่ะคุณมน
วันนี้วานิลา มนทิมา